สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พันตนครับผม ก็บรรยากาศในรถจังซี่ก็คงสิว่าเป็นไผนะครับผมจานอาร์ตจานอาร์ตครับดีครับ มาพร้อมจานเบียร์ครับจานเบียร์ครับสวัสดีครับ ครับผมมื้อนี้ครับเป็นวันหยุดครับผมพี่น้องวันเสาร์ช่วงเสาร์ๆเลย ออกกับทีมงานจานอาร์ตกับจานเบียร์มา ต่อนกน้ำครับผม กะไม้มื้อนี้ก็สิขึ้นไปทางโซนตำบลบ้านหยวดนะครับผมพี่น้องตำบลบ้านหยวดอำเภอสังคอมจังหวัดอุดรนี่แหละครับผม จักสิเป็นจังไดบ่ทันได้ไปเบิ่งจักเทื่ออยู่จักสิสภาพไม้ยังสิคือเก่าบ่หรือจังใดครับหรือเพิ่นสิลงไห้ลงนา แต่มื้อนี้ อ่าอุปสรรคก็คือสภาพอากาศครับพี่น้อง นี่ครับผม <coughs> สภาพอากาศครึ้มครับ เกิดจักสิรอดบ่รอด จานอาดเอานกต่อมาสองตัวคือเก่าครับผมเจ้า ทศพร
กับทศพล
ทศพลกับทศพรครับผม <laughs> ส่วนจานเบียร์นี่เป็นนกนกฝึกว่าซั่น
นิวนิวซิงซิง
ซื้อว่าจังไดบุ <coughs> ผมตั้งซื้อให้เจ้าน้องนิวว่าซั่น <laughs> เจ้านิว <laughs> ยังบ่ได้ขนาดเดือนบ่อาจารย์ยัง
บ่อยจะมาลุ้นกันบ่กันนี่
โอ้ยเขาไม่ได้ท่าแรกว่าหมดนี่ โอ้ยเขาบ่เนี่ยเธอแรกครับพี่น้อง
เดือดได้ไก่พร้อมนะ
เดินทางไกลพร้อมบาดนี้เอ้าจักสิคันบ่คันรุ่นว่าสิคันบ่คัน <coughs> ส่วนของผมน่ะ เปิดตัวนกต่อตัวใหม่เลยครับพี่น้องเจ้าฟ้าสีทองครับผม เพราะว่าไปรับตัวมาเมื่อวานนี้ยังมื้อแรงค่ำๆส่งฟ้าสี ออกเหลืองๆทองๆ ฝนตกเศร้าไหมครับผมพี่น้องก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าฟ้าสีทองครับ เอาไปรุ่นกันอยู่หมายพุ่นครับผมสิเป็นจังไดสิคันแบบใดจังไดเด้อครับเด้อผมก็ บ่ได้ทันได้ฟังจักเทื่อครับตั้งแต่มาเมื่อวานนี้ก็ยังบ่คันได้ฟังจักความอยู่ จดกับบ่คู่ครับผมพี่น้องจักสิเป็นจังได รุ่นครับผม ฮอดกลางทางครับพี่น้องยังบ่ฮอดไม้ก็เลยลงลองเบิ่งครับผมจานอาดไปแล้วพูนพุ่นผมกับจานเบียร์ว่าสิมวนป้าครับไปนี่ครับผม เบิ่งในในพุ่นสิเป็นจังได ลองเบิ่งครับผม ยังบ่เคยมาจักเทื่อไม้นี่ คันรถติดขี้ตมกันแม่นแล้วจบเกมเลยครับนี่ <laughs> เอาลุยครับผมพี่น้อง ใส่นกแล้วแล้วครับผม ของจานอาร์ตใส่ขึ้นก็แม่นคนมาตัดหญ้าซั่น ส่วนเจ้าฟ้าสีทองผม ขันขันจุดจุดครับผมใส่ในป่าเลยพี่น้องบ่รู้ว่าย่านป่าบ่ ขันโยนขึ้นแล้วก็เงียบ ขันโยนขึ้นแล้วก็เงียบครับผม โยนขึ้นเท่าละสามสี่ความ ของจานอาร์ตตัวนึงอยู่นี่ครับผม ขันโยนด้วยกัน นกป่าเรียก กัดกัดเข้ามาเลยครับนี่ อู้หนุนพร้อมครับ นกป่าหนุนพร้อมครับคุณยายนี่ พุ่น เรียกแล้วหนุนเรียกแล้วหนุนครับผม ฟ้าสีทองมิดอิงติ่งครับพี่น้องต้องใส่ยานนกป่า <laughs> ของจานเบียร์ยพูนะครับกลางทงมุนครับมีนกป่าเข้าไปทีนึงแล้วคู่ใส่กันยกนึงแล้วก็ดีดออก ตอนนี้ก็ รออย่างเดียวครับ รอเสียวลงครับ <laughs> มันมันลอยนกมาเหยียบมันอย่างเดียวครับพี่น้องลอยมาเสียวลงแล้วก็ใหญ่ <laughs> โอ้นกป่าตัวนี้เฮ็ดดีครับ คุณน่ะ นกต่อบ่เอาจากตัวเลยครับของจานอาร์ตกระมิดแล้วของผมกระมิด มันมันย่านนกป่าบ่ เงียบเลยนะครับ
ยานดอกเป็นนกกระปวดมันบ่ยอม
เงียบเลยพี่น้องขันโยนอยู่ดีๆนกป่าเขามาเรียกเงียบเลย ของผมมิดอิงติ่งเลย
มันก็สิบารมีหลาย
โอ้ย เอาต้องใส่สีย่านป่าไว้ยังไง นกลงแล้วครับพี่น้องไม้นี่คือแน่แต่ของจานเบียร์ครับ นี่พอได้คู่อยู่ นกปลาพอค่อยท่านได้ท่านได้ขึ้นไปได้ เอาง่ายไหมครับผมพี่น้องไปไม้มองตั้งใจสิไปตอนแรกพูดแล้วครับผมอันนี้มาแวะขางทางก่อน มาหอดไม้ไหมครับพี่น้อง กลางโคกเลยบาทนี่ ก็คือเก่าแล้วครับผม มิดอิงติ่ง จานเบียร์นกล่าเริงไปแล้ว นกคนมิดตัวล่าเริง เอาบุกครับผม ยังไม่มีสกอร์อยู่พี่น้องเอ้ยฝืดขนาดเลยมือนี่ ส่งฝืดขนาดเลย ไปแล้วไวๆไปแล้วแต่ละคน ทีมงานต่างคนต่างแยกแยกกันใส่ครับพี่น้อง ผมใส่เจ้าฟ้าสีทองไว้นี่ครับผม จานอาร์ตมันใส่ทั้งผุนแล้วครับผมส่วนจานเบียร์ใส่อยู่กับรถครับผม ใส่อยู่ใกล้รถมองรถจอดพุ่น ตอนนี้ไม่นกปลาบินเข้าไปแล้วครับบินเข้าไปอุ้มมือคือนี่ครับพี่น้องดำๆนี่ คือใหญ่นี่ หันว่าปาก ไม่ใช่เสียงเจ้า ฟ้าสีทองผมขัน โยนหาครับผม เป็นนกริ้วแล้วครับพี่น้องเป็นนกริ้วริ้วหอยดันโอ้ก็มีกุกหนึ่ง เสียงกลางลง ตอนนี้ขันหายครับผม เห็นนกปลาผู้บินเข้าไป นกปลามีเถียงอยู่ครับผมนกปลามีเถียงอยู่พี่น้องนกปลาที่บินเข้าไปเป็นเสียงกลางขึ้นหาใหญ่ครับ นั่น ขันแล้วนกปลาเรียกแล้ว แต่ว่าเจ้าฟ้าสีทองยังขันโยนอยู่ เอา เขาก็เห็นนกปลาสิเข้าไปเถียงเลยแหละครับพี่น้อง ย้ายมาสามสี่ไม้แล้ว ก็กันนางแบบเซ็งๆครับพี่น้อง เจ้า ฟ้าสีทองผม เป็นฟ้าสีแหล่ๆแล้วครับผม นกป่าบินเข้าไป บ่เอาเลยครับขันโยนนกป่าเรียกสู่กับบ่สู่เลยขันโยนแล้วก็สุดท้ายนกป่าบินหนีแล้วครับผมพี่น้อง ก็มุ้ยสิได้ลุ้นแล้ว ก็ยังบ่พร้อมครับผมขนโลนเมื่อเช้าก็โลนสี่หาเส้น ย้ายค่ายมาจากเมื่อวานนี่เมื่อเมื่อคืนนี่ก็จักสิได้นอนบ่ได้นอนครับเปลี่ยนกรงให้พร้อม ตื่นเช้ามาขนโลนอีก ก็มาเช็คเบิ่งซื่อครับพี่น้องก็ขันให้อยู่ดอกแต่ว่าหันถือว่าผ่านบ่ก็ยังบ่ผ่านครับผม ยังบ่ถึงนอกกับบ่ได้ในกับบ่เอาเลยครับ ส่วนจานอาไปเบิ่งนกได้ยินเสียงคู่สันจักแม่นนกต่อเพิ่นคู่บ่คู่ครับผมแต่ว่าได้ยินเสียงนกคู่อยู่ก็เลยไปส่องเบิ่งแล้วทั้งพุ่น ก็ คงสิบ่เอาขึ้นแล้วครับผมจังใดครับผมเราเบิ่งอาการเพิ่นก่อนเบิ่งเจ้าฟ้าสีทองผมเบิ่งทรงสิบ่ปานใดครับผมมื้อนี้อาจสิบ่เอาขึ้นอีกแล้วครับผม เอา ฟังเบิ่งจังหน่อยครับพี่น้องคันบ่นั่นก็สิพาย้ายไม้คือเก่าแล้วครับผม
เก็บบ่
จานนั้นเอาลงตัวนึงนะครับเอาเอาไปลง
ทศพรครับ
ทศพรครับ
เปลี่ยนชื่อแล้วล่ะ บักบ่หมาน
นกปลาไปฟอนว่าซั่นพี่น้องเอาลงแล้วผมผม มีความพยายามสูงอีหลีครับผมเจ้า <laughs> เจ้าฟ้าสีทอง พยายามสิบ่ขันครับผม
ไอ้คู่
บ่ได้ยินเสียงกันเลยครับมีติ่งติ่งอยู่พี่น้องเอ้ยนกปลาเขาละขัน นกปลาเขาละขันอ้อมที่อ้อมเดียวนี่นกจานเบียร์กับขันนี่ครับผมนกปลาลอยเขาลอยออกอยู่แล้วก็เหียกแล้วก็ขันอยู่นี่
เปลี่ยนงานนั่นบ่
ส่วน ส่วนเจ้าฟ้าสีทองผมนี่พยายามสูงหลายครับพี่น้อง <laughs> อดได้อดได้อดดีขนาดเลยอดบ่ขันนี่ เอา รุ่นต่อไปครับผมพี่น้องจังไรเก่าลงนั่นแหละง่ายไหม ก็เดินทางไป เรื่อยๆครับผมพี่น้อง เมื่อนี้เดินทางไกลอย่างเดียวเลยข้ามฟากเลยครับบาทนี้ว่าสิพากันไปทางโซนอ่า บันดุงครับผมบาทนี้ออกจากสังความไปทางบันดุงเพราะว่านกทางโซนสังความบ่สู่บ่หาวครับ <coughs> แต่ว่าก็สิไปแวะบ้านเซียนลิบครับผมไปรับนกต่อตัวใหม่ครับพี่น้องโทรคุยกันแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็สิให้จานอาดเอาล่องเลยครับผม ใช้พเนียดจานอาดล่อง <coughs> เป็นนกต่อตัวใหม่ของเซียนลิบครับผม โทรไป ขอแบ่งเพิ่น บ่มีนกต่อเล่นเลยครับผมเจ้าตะวัน เจ้าอ่าฟ้าสีทองผมบ่เอาครับผม ก็เลยต้องหานกต่อตัวใหม่มาเสริมทัพ เอาครับพ้อกันอยู่บ้านเส้นลิบครับผมพี่น้อง บัวหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องมาบ้านเส้นลิบครับผม เอาร้อยนกเส้นลิบแล้ว <laughs> เจ้าของนก <laughs> นกต่อตัวใหม่เขาค่ายครับผมพี่น้องไปไปรุ่นน้ำกันยุบป้าไปบัดนี้ ไม่อยากคันดีไรนกต่อจัดเขามาเรื่อยๆ ไปครับฝนก็จะตกเพราะฝนครับพี่น้องไปฟ้าวเจ้าหน่อยอยู่ครับผมทั้งพุ่นดำปื้อปื้อมาเลย ทั้งนัดกับอ่าผู้ใหญ่น้อยกับจันเสกไว้พ้องกับพ้องกันครับผมจักสีพ่อกันบ่พ่อกันจังใด ก็สีเดินทางไปหาเพิ่นพุ่นละครับผมแล้วก็ล่องนกต่อตัวไม้น้ำพี่น้องไปลุยครับผม
เดี๋ยวมันคงอยู่คงหน่อยว่า
เดินทางมาหอดไม้ครับผมพี่น้องกามาในโซนอ่า บ้านผู้ใหญ่น้อยนะครับบัดนี้ทางโซนบันดุงครับผม บ้าน ห้วยประดูสัน ตำบลนี้ยังพูดละครับผม อำเภอบันดุงครับจังหวัดอุดรพี่น้อง นี่ครับสภาพไม้ ก็มีนกขันข้างฟังนี่ตัวนึงครับผม ข้างพี่ก็มีขันอยู่ครับป้าไป เอาลองเบิ่งครับจานอาร์ตสิ จานอาร์ตให้จานอาร์ตลองเลยครับนกต่อตัวไม้ ซื้อเจ้าหยังบุยังบ่ได้ตั้งซื้ออยู่ครับ ส่วนของผมนี่ไปเปลี่ยนเอาเจ้ามนแค้นออกมาเด้อครับพี่น้อง เจ้ามนแค้นครับบัดนี้ หลังจากเขาบ้านไปพักสักหน่อยแล้วก็ออกมาใหม่ครับรอบสอง โอ้ยนกลาเรื่องครับนี่เป็นนกลาเรื่องครับ <laughs> เจ้าลาเรื่องครับซื้อเพิ่น <laughs> หัวพากับบ่หัวพี่น้อง ทั้งดินทั้งดินทั้งสักไต่พากับบ่หัวได้เดี๋ยวนี้สุดยอดดี เอ้ยแต่ว่าขันนี่เก่า <laughs> เอาลุยครับผมเป็นยังไงก็ได้ ผมใส่เจ้ามนแคนไปพูดนะครับพี่น้อง แต่ว่า เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่นะครับผมแล้วก็ เขาจะมารอเก็บเห็ดอัน เห็ดเพาะครับผมเพาะไฟพี่น้องน้ำต้นจิก เต็มหมดครับน้ำต้นจิกนี่ ถ้าอันไผ่กับตะพุ่นเจ้าหนึ่งเยอะอยู่นี่เจ้าหนึ่งก็มีครับนี่กำลังเก็บอยู่นี่ ก็ได้ยินเสียงขันเสียงเรียกอยู่ดอกครับผมว่าเป็นพักๆไปให้คนหมุนเข้าไปเก็บเห็ดซะดิ ของจานเบียร์อยู่พี่ครับผมทั้งพี่ ได้ยินเสียงขันแล้ว นี่นกต่อไม่จานอาดอยู่นี่ครับผม ได้ยินเสียงขันแล้วกัน ตอนนี้ก็สภาพอากาศครับผมพี่น้องเบิ่งอากาศครับผม ฟ้าห้องตุ่มตุ่มอยู่ ครับผม นกปลากำลังเข่าครับผมนกปลากำลัง เข้าไปว่นเจ้าว่นแค้นครับตอนนี้ ยินเสียงเรียก ติดแรกเข้าไปแล้วครับดูนะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอา กำลังนกปลากำลังเข้าไปว่นครับผมตอนนี้ ตามมาสมทบแล้วครับพี่น้องเอ้ยจานเสกรูปรอครับผมเอ้ยปลอมตัวพร้อมก่อนที่ลงรถมีการปลอมตัวพร้อมครับพี่น้อง ย่านจำได้ว่าสั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับจานครับโอ้
มาจอบมาจอบบางคนตอนออกสิดอก
เอ้ยอาจารย์มายังบ่ครับนี่
มาจอบบางคนตอนออก
เอ้ย รุ่นตะวันสายอยู่สั่น
เออรุ่นตะวันฉายอยู่ ตะวันฉายเตะหนักขนาด
เขา เขาก็ตามมาสมทบกับพี่น้องรุ่นตะวันสายครับอัน
ปานสิ อืมปานสิเกิดล่มหัวกุด เตะล่มเตะแรงอยู่สนะ
เอาหุ่นจัดอัดไปตัวที่สองไปล่องแล้วครับผม
เอาตัวใส่ได้ไหม
ของผมนกปลากำลังเข้าไปพอดีเลยครับพี่น้องที่
ทางผีมัน ทางผีไปได้ปะ
ที่เว้าไว้แหละครับผมมาเข้าเจ้าไปเก็บเห็ดครับผมย่างพาเข้าไปพอดีเลย นั่นยังอยู่ใต้ต้นอยู่ครับผมนั่นยังงมงมงมอยู่นะ นกกำลังเข้ากันจันนกเข้าไปสองตัวเนี่ย
อาจารย์เบียร์ อาจารย์เบียร์ในอาจารย์เบียร์
จันเบียร์ใส่พูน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 
ผมสิมานี่บ่นอน
โมมาไกลแล้ว
สวัสดีครับ
หาทานกนะเอานกเอาเนี่ยใส่ตุ้มมันนี่นะ เอายังมาใส่เอาอยู่บ่นี่
เอาว่าตุ่มนี้อยู่ก็เลยบอกมาแล้ว
โอ้ย
บอกแต่สั่งกับว่าจี
เขาชาวาครับพี่น้อง
โอ้ตุ่มงามขายตุ่มความเป็นยังไง
เขาชาวา เขาชาวาครับผม
ที่ขานหาตุ่มโอ้สี่ตัวขายบ่ได้แล้วนี่เพิ่นสิเอาเมื่อบัดบ่เอาบ่แวเฮียนสิคือบ่เอาลงหั่นคือบ่ลงเฮียนนำ
เอาลงตัวหนึ่งแล้วตัวนั้นเอาไว้ได้เนี่ยตัวที่มันต่อได้เอามาเอามาให้อาจารย์แล้วด้วยนะ
เอาคือบ่เอามาให้นี่ตัวเดียวหั่นนี่เขามาให้หลายแท้
เอาไว้ผมเลี้ยงตัวเดียว
เอาตัวเดียวก็ได้ดอกชันเบีย
หวยเฮ็ดจังไดเอามาเหรอ
หลายตัวบ่ดอก
ให้เบิดได้เลย
อืม
อืมสิมีกงใส่สิบาท
เอาไปปล่อยพูดเอาไปปล่อยเอาไปปล่อยบ้าน
มันสิมีกงใส่สิเห็นบ่สี่กงนำ
เอาบ่บ่ถ้าเอาไปต่อแล้วได้ซะเลยเสียจังได๋สันสิกรรมไปซั่นบ่ใส่ถุงกระเป๋าเสื้อไปซั่นบ่
เดี๋ยวซะเลยแนวสิไปต่อก็สิวางแผนใหม่แล้วแหม
บ่มีกงมันซั่นแต่ว่าเอานกต่อขอสว่าไปพี่น้องบ่ถ้าได้ต่อได้เสียจังได๋ซะดิ
หาอยู่
โอ้ยผมบ่เงิดเด้
ถ้านกเขาก็บ่ทันมีแต่ว่าก็ย้อนว่าบ่ทันได้เอานกเขานำหมู่เด้ไปต่อรถว่าบ่ได้มีกรงซั่นดอก
โอ้โอ้โอ้ยเงิดเด้ครับว่าเอานกเอาอยากได้นกเขาสามารถต่อแต่ขั้นต่อได้แล้วเสียจังได๋บัดนี้สิกรรมไว้ซั่นบ่ซั่นเด้
ไม่ นกเขาใหญ่หมู่นี่คันมันมีกรงนี่เอาแล้วอันนี้ว่าบ่มีกรงนำหมู่ก็เลย
บ่มีตุ่ม ว่า ว่าบ่มีตุ่มมาซั่นบัดนี้เอาเอามาให้หลายว่าบ่มีตุ่มมาซั่น
นี่มาซื่อๆเลยบ่เอานำหมู่หมู่
โอ้ยมึงเงิดเอา ส่วนเจห้าครับผมพี่น้องจานเจงนี้ฝนมากครับฝนบักยางแห้งเลยสั่นน้ำทางมานี่เอาเต้นระบาด ได้ออกจากบ้านเพิ่นลาเรื่องตัวครับ
ก็ซีเรียส
ขั้นขั้นขั้นอยู่บ้านเนี่ยอยากเป็นเงาเงาครับก็ออกมาทางนอกนี้
มัน เชียร์มวยร่องกะเกรงใจอยู่ดอกว่า
หาวขนาดเลย
มันอยู่มวนอยู่
เอาลุยต่อครับพี่น้องภาคบ่ายครับผมยังไม่เคยมีแต้มอยู่ได้รุ่นอยู่ของผมก็ได้รุ่นแล้วแหละแต่ว่าครับเพิ่นพาเข้าไปแล้วกันแล้วเลยครับมิดจัดเลยบาดนี้
ซีเรียสดีเด้
เอาเสียงฝ่ากับพ่อฝ่ามันตึงตึงอยู่พุ่นนะ
ต้นนั้นแม่นกหวงก็บ่ใส่น่ะต้นนั้นนั่นนั่นนั่นหาเขียวน่ะ
อืมมาหอดปั๊บมีสี่หอนนกหวงพุ่นนะบัดนี้นะคักบ่คักนะ
ว่าฝ่าสิมานี่ที่ใส่น้ำมูนี่
เอาอาจารย์เอาตัวไหนมาเจ้ามงคล คือใดคือน้องไหน
บอกว่าเจ้ามงคลทายขนว่า
บ่
แมนเห็นขนที่แรกว่าจะว่าล่ะ
เอาเอาน้องในมาบ่
ขนปีกแมนว่าน้องในมาน้องในมา
เฮ้อเอานกดิน เออน้องในมาโซ่ตัวอีกแล้วครับพี่น้อง
สักเอาขึ้นบ่ขึ้นแล้วฝ่าห้อง
เออเล่นตัวพร้อมเลยบัดนี้บ่แม่นโซ่ซื่อๆครับมันเล่นตัวพร้อมเลยฟ้าห้องก็บ่เอาขึ้นมาสั่น
ย่ำใดก็ได้ ย่ำใดก็ได้นกเขามันไม่ยากหรอกเด้
เออ
มันบ่ได้มัวเกีย
เอาครับพี่น้องมวนๆส่วนเสียห้าไปครับผมรุ่นต่อั
คร บใส่ละ
ก็ สรุปแล้วว่าสิพากันย้ายไม้ครับพี่น้องก็ได้รุ่นได้นกจานอาดครับผม ตัวนี้เฝ้ากันอยู่ ในต้น ส่วนของผมนี่นกปลาติดตะไลเข้าไปเราค้นเก็บเห็ดยางพากันเลยแต่พุ่นเลยครับผม บ่เข้าไปอีกเลย ตอนนี้ก็ทีมงานก็สิเอานกลงแล้วก็ย้ายไม้แล้วมืออีกจักไม้ครับผมพี่น้องบ่ทันได้คำอยู่ ก็สิได้อีกสักไม้อยู่ดอก ไปลุยครับผม ขยับมาอีกนิดนึงครับผมพี่น้องว่าหันต่อช่างพุ่นขยับตามทางมานี่ครับผม น่าจะเป็นไม้สุดท้ายแล้วครับผม เดินสภาพไม้เลยครับผมเป็นเดินป่าอ้อยห่าง ตรงนี้ก็อ้อยเขาจะปลูกไม้ เอาขางทางนี่ครับผม ไปลุยครับผมเป็นยังไงกันเลย บรรยากาศรุ่นนกครับพี่น้อง ตอนนี้นกเขาของอ่าเจ้าน้องในของอาจารย์เสกครับผมเขารวมอยู่สองตัว คุณครับผม ฟังนี่ของอาจารย์อาร์ต เจ้าทศพลครับผม อยู่นี่ก็ได้ยินเสียงคู่แล้วครับแล้วก็เจ้า นกตัวตัวไม้ครับผมที่ไปรับมาบางยาเนี่ยก็ได้ยินเสียงคู่แล้วแล้วก็รถไปแล้วครับผม รถซาเล้งไปบางยาเนี่ยพอดีเลย <laughs> ตอนนี้ก็รุ่นครับผมรุ่นว่าฝนสิตกบ่ได้ครับผมรุ่นว่านกสิได้บ่ได้นี่ <laughs> อาจารย์เสกมันยังยานฟ้ายานฝนอยู่
หน้าบ้านไม่ไร
<laughs> สาบานไว้หลายมีแต่คนหักมาจนมันว่าพี่รักน้องสุดหัวใจฉัน <laughs> ให้ตายเถอะ <laughs> อาจารย์เสก ตอนนี้รุ่นย่างตัวเดียวครับผมเจ้าน้องในครับผม เพราะว่าเพราะว่าเห็นอยู่ตัวเดียวส่วนทางนี้ที่ได้ยินเสียงคู่อยู่ครับแต่ว่ามันบังตาอยู่ข้าพี่น้อง เอาได้รุ่นอยู่ครับผม พอได้รุ่นอยู่ไหมนี่ ส่งคืออยู่ เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้ว มาแล้วครับแต้มแรกแขกหมันครับพี่น้อง เจ้าทศพลครับผม ของจันอัด
เอามาอธิบายไล่
เอ้ย เอา ปลดปลดปลด ปลดออกมาปลดออกมา
คือปลดออกเป็น
เป็นนกออกแดงๆครับผมพี่น้อง นกแม่กับว่าจัก <laughs> ถือว่าฟุกวะนี่เออบ่ฟุกบ่เออบ่ฟุกครับผม
ใส่เป็นใส่เป็นนกกระมาน
เอ้ยงามงามงามพี่น้องนกตัวนี้ผมดากแดงกิ้งครึ่งครับผมดากแดงข้ามหลายครับ
คนก็ใส่ คันแดงมันข้ามแต่ทีเดียวนี้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามหลายตัวพูดนะข้ามนะ
ตั้งแต่ว่าดากแดงข้ามโอ้ข้ามเป
พูดนะ ข้ามหลายโอ้ดากแดงกิ้งครึ่งครับพี่น้อง จกให้จานเสียกจกดูจกดูพูดถนัดจกนะ
โอ้ตูชิดตูชิด
ไปไหนขาวบอกอึม
โอ้ของ
เอาจานัดตามสุด นั่นแหละครับผมสุดยอดครับผมสุดยอดเออ ตามแรกแหกหวานมาแล้วครับพี่น้องก้อนสุดท้ายแล้ว ก็ได้รุ่นแทบทุกตัวแล้วครับผมแต่ว่าจักสิเป็นจังไดเท่านั้นแหละแต่ว่าตอนนี้เจ้าทศพลจัดแล้วครับผม โอ้นี่ครับไล่ โอ้งามปานนั้นล่ะเห็นว่ากันไดเนาะ
งามอยู่แดง
งามงามงามเอาใส่ถุงใส่ถุง รับแรกใส่ถุงไปก่อน
ตรงตรงสิมือเดี๋ยวดมบ่ได้ดมมึงดูบ่นี่เป็นไง ผู้ดังดีแล้วเขากินดมดี
ลมปากนี่บ่
อืม
บ่เหม็นดอก
แต้มแรกแหงหมานมาแล้วครับผม
หน้าบ่ดำ
ปึ๊บ
ตัวมันเหม็นตัวมัน
เรียบร้อยเรียบร้อยเอา
บ่ดีไปดอก
นับหนึ่งครับผมรอรุ่นแต้มต่อไปพี่น้อง มาแล้วครับผมบ่เสียเถียวแล้วมื้อนี้
ก็หนีจากรถพ่อกูหาเลย
เวลาก็หาโมงแล้วครับผมพี่น้องก็สิส่วนกันเอานกลงแล้วครับผม ผมผม
น้อยก็ได้อีกแล้ว เงียบแล้ว
เงียบ ของจานเสียขันยนต์แล้วครับผมคือซึ่งสิบ่คือดอกเจ้าน้องใน
นกตัวนี้ถือว่าขันย่นแต่ขันเข้าไปไปดู
ปื้ยมีการถือแล้วขันยนต์พร้อมบัดนี้เอา ก็บ่แน่เด้อ
อาจารย์เบียร์ให้กันถึงแล้วว่า
เอาเดี๋ยวผมสิเอานกลงแล้วครับผมเจ้า อ่ามนแค้นครับผมก็ได้รุ่นครับเมื่อนี้นกปลาเขาร่วมแล้วเกือบเหยียบครับผมผวาลงหาค้อนพะเนียนแล้วก็ดีดออกเลยว่าซั่นทีมงานห้องน้ำไว้ๆนี่ครับผมก็ยังไข่ครับมื้อนี้มีนกร่วมเพราะว่าตั้งแต่ภาพเพิ่นออกสามสี่ไฟบ่เคยมีนกร่วมเลยครับผมมื้อนี้ก็นกเขาร่วมแล้วก็ได้ยินวงในเพิ่นละเป็นนกที่เหนียวใช้ได้อยู่ครับผม เอาเอาลงแล้วก็สิมาสรุปคลิปครับพี่น้อง
เออให้ไกลยังสิเนี่ยให้ไกล
ก็สรุปคลิปครับพี่น้องมื้อนี้เบิดมือครับแต่เช้าจนค่ำจานเสกมาสมทบรอบบ่ายก็ สรุปแต่เตรียมหนึ่งพระเอกของงานกับมื้อนี้ก็ ฟุกเหรอครับผมจานอาด <laughs>
ฟุกกะซา
เจ้าเจ้านพดลนี่ครับผม
ทศพลทศพล
พดลสะพลครับผม งามอยู่ครับเฉลยเพิ่นก็ได้การสิเดินทางกลับนะครับผมกลับแต่เว้นแนวนี่ก็ห่างประมาณหาโมงกับบ่เว้นปานใด ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนครับผมเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ